ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมแจ็คกะลบคนเดิมนะครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับเซิร์ฟเวอร์ 619 นะเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยวันที่ 22 นี้ มา ผมจะอธิบายเกมนี้สั้นๆนะครับมันคือเกม One Punch Man ที่คุณต้องเลือกที่จะสุ่มกาชา เอาตัวละครไปลง dungeon ไปด่านต่างๆ เสร็จแล้วก็ ไป PVP กันนะครับ ซึ่ง บอกก่อนเลยว่า ผมเคยเล่นเกมนี้มาประมาณ ไม่ถือว่าชำนาญแต่ว่าผมเล่นมาประมาณเดือนหนึ่งนะและนี่คือผมมาเริ่มตัวใหม่เพราะว่า ไอบีเก่าอ่ะผมทำอะไรมั่วผมเอาเพชรไปผ่านมั่วนะครับ มาสุ่ม SSR ตัวแรกกันนะครับผมซึ่งตัวที่ผมหวังนี่ก็คือโจเซ่นะครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วใน3ตัว SSR มันจะมี อาชูราคาบุโตะ G4 และโจเซ่ซึ่งโจเซ่เป็นตัวที่ดีที่สุดและเราได้ G4 ครับ G4 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ดีกว่าอาชูราคาบุโตะ เพราะว่าเป็นตัวที่ตีแล้วติดบทขยี้เป็นตัวตีบอสชั้นดีนะครับผม มา เดี๋ยวผม ขออนุญาต ไป ฟาร์มตั๋วแดงก่อนนะครับแล้วเราจะตัดภาพกลับมาใหม่นะ มาตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มมา20ตัวนะครับเรามาสุ่มกันเลย ตัวแรกที่เราจะได้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ SSR หรือเปล่านะเพราะว่าอ่านเอาออก ไม่ให้อภัยบางอาจเรียกข้าว่าเด็กน้อยน่าจะทัศมากิหรือเปล่า ถ้าเป็นเมื่อหลายปีก่อนตัวนี้ถือว่าเป็นตัวถ้าผมได้ตัวนี้ผมจะดีใจมากเลยครับแต่ว่าพอแบบ เป็นปัจจุบันนี่ผมว่าผมเฉยๆอ่ะ มาเรามาดูกันครับว่าจะได้อีกตัวหรือเปล่านะ ถ้าหวังออกมาก็ออกโซนิก <laughs> เฮ้ยออก เอ้า2รอบติดครับ เรามาดูกัน อาชูราคาบุโตะ อาชูราคาบุโตะผมบอกก่อนไม่ใช่ตัวที่น่าเกลียดนะ เป็นตัวที่ผมชอบนะครับชอบมากๆแต่ว่า ตัวมันกากอะใน meta นี้มันไม่ค่อยเก่งเอามาเล่นต้นเกมได้แต่ late game มันไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปฟาร์มอะไรพวกนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผม โอเคมา ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตโปรโมทกิลก่อนนะคือตอนแรกผมสร้างกิลเองขึ้นมาใหม่นะครับกิลชื่อว่าเมโลดี้นะ ใครอยากเข้าก็เข้านะครับถึงชื่อกิลมันจะดูฟุ้งฟิ้งไปหน่อยก็เถอะ อันนี้ผมพยายามที่จะแต่งชื่อนะแต่ว่าตัวเกมไม่อนุญาต <laughs> ตัวเกมไม่ให้แต่งนะครับ เนี่ย กิลผมนะครับใครอยากเข้าก็เข้านะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะไม่มีการเตะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะไม่ออนประมาณ 1 เดือน ผมจะเตะหรือไม่ก็ 2 อาทิตย์ ผมจะเตะทันทีนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่เหตุการณ์ไฮไลท์เลยแล้วกันนะครับการฟาร์มมันน่าเบื่อเนาะ โอเคครับ และตอนนี้ครับเราก็ผ่านด่านที่ 5 แล้วนะ ได้ตัวละครลูกรักของผมเลยนะครับ เจนอส เป็นตัวละครที่ผมชอบมากในอนิเมะ เป็นตัวที่หล่อเท่สุดๆ แต่ว่าผมก็ยังเอาพี่แกมาเล่นไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะว่าผมยังไม่มีตัวคอครับ ยังไม่มีตัวคอที่จะเอาพี่แกมาเล่นได้นะ มา สุ่มต่อครับ ชืบ อันนั้นผมหวังคือ ออกเป็นด็อกเตอร์จีนัทหรือว่าหน้ากากหวานยุงหรือว่าบาคุซันมาดีหมดนะ ไอ้พวกนี้ผมต้องการมากนะครับไอ้ตัวพวกนี้เพราะว่า ผมไม่คาดหวังว่าจักรพรรดิเด็กปู่บอมอะไรพวกนี้จะออกอยู่แล้วครับ เอาแค่เนี้ยผมเอาแค่เนี้ยผมต้องการแค่เนี้ย แค่ตัวคอ SR ก็พอครับ เพราะว่า ผมตอนเนี้ย ใช้เจนอสอยู่ใช่ไหม ผมใช้เจนอสเป็นตัวคออยู่ ผมไม่สามารถเอาเจนอส SR มาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าผมจะไม่มีคอเล่นนะ แต่ถ้าทางที่ดีที่สุดก็ขอคอดรเจนัสเถอะ เจนัสไม่กับบาคุซันนะครับ โอเคมา เรามาเริ่มสุ่มตั๋วแดงกันเลยนะฮะ ซึ่ง ผมเดาอ่ะ ถ้าผมออกทองแม่งให้พูริพูริพิซเนอร์ผมแน่นอน ช่างเหอะ จงรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่ตรงหน้า แทงท็อปมาสเตอร์เหรอ ใช่จริงด้วยนะครับทุกคน แม่ พี่กามโตที่ไม่มีวันจะเข้าทีมผมแล้วครับ ตกงานไปตลอดชาติซะ ป่ะ ตั๋วหมด ตัดภาพต่อ โอเค ตอนนี้คือไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับผมทำมาหมดทุกอย่างละ ตั๋วก็ไม่พอ แล้วก็ผมไม่อยากจะใช้เพชรด้วย ผมจะดองเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมต้องการ 2 ตัวละครที่จะมาในเดือนกุมภาก็คือแฟลตประกายแสงและจักรพรรดิเด็ก UR นะ ผมไม่เร่งนะครับ เพราะว่าต่อให้ไม่ได้ปู่บอมเดี๋ยวผมไปรอจักรพรรดิเด็กเอาก็ได้นะ ผมไม่รีบ วันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้นะครับผม อาจจะเดี๋ยวตอนดึกๆก็จะมาเก็บ เวลอะไรพวกนี้ให้มันเวลสูงๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะได้แค่นี้ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ